หน้าเฮาพี่น้อง แล้วแล้วได้ เนาะ รถมาพบกันอยู่กลางทางพี่น้องต้องถอยขึ้นนะ ทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขุทุกคน ตื่นเช้ามามื้อนี้จะมีสิพาทุกคนไปหน้าพี่น้องมื้อนี้เฮาไปเลี้ยงงูแล้วก็ สิไปเกี่ยวข้าวซอยอ้ายพร้อมนะพี่น้องเนาะเป็นแนวเลยเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะ
นี่ก็ไปสีข้าวอันนี้กัน
ระหว่างตอนนี้เฮากำลังขี่รถไถไปหน้าเนาะไปน้ำอ้ายนะ
นะอันนี้ก็พ่อมันแน่นี่กัน
นี่
เอาข้าวมานี่กันนี่
พี่น้องบ้านเฮาตอนเช้าๆเพิ่นก็สิล่างไปให้ไปหน้าแล้วก็เอาข้าวไปสีเนาะ อันนี้ทางไปหน้าเฮาพี่น้อง
เก็บค่าไฟ
เอาเดินทางพี่น้องวันนี้ ขี่รถไถไปเนาะ
โลข้างก็ได้ก็ไม่นักถึงเลย เดี๋ยวไว้เรา
เพิ่งนี่มันแก้ไปเพื่อควายพี่น้องเนาะ นี่แม่นรถอ้ายกับแม่นเพิ่นแวะอยู่นี่นะพี่น้องเนาะแวะแก้เพิ่งเพื่อควายนี่แล้วก็ไว้นี่เลยนะเฮาก็ย่างต่อไปปล่อยงูแล้วก็ไปเกี่ยวข้าวเนาะ ตอนนี้ก็คือยังเช้าอยู่พี่น้องเอ้ย หกโมงเจ็ดโมงเช้าเนาะมื้อนี้เฮามาหน้าแต่เช้าเลยนะ นำทางก็สิมีกี่กิโลพี่น้องกิโลกวัดคู่ ตะเว้นกำลังขึ้นพี่น้องนะ นี่ไม่รถเขาขี่ไปหน้าเนาะ สองผัวเมียเพิ่นขี่รถไถไปหน้าเนาะ ทางบ้านเฮากะ ไข่ได้แล้วพี่น้องเนาะพ่อไปไปพ่อไปพ่อมานะ ฝนบ่ได้ตกก็ถือว่า ทางก็แห้งแล้วนะนี่ ตอนนี้ก็มาฮอดหน้าเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย ประตูทางเข้าหน้าเฮา อันนี้คือโง่ของเราในตอนเช้าพี่น้อง
มาฮอดนาแล้วเราก็ปล่อยโง่เลยเลยพี่น้องเนาะ
เราก็ปล่อยโง่ก่อนเลยเนาะ แล้วเราก็ป้องไปอีกส่วนหนึ่ง เออเออเออ
เฮาก็จูงเอาแม่นึงกายนั้นก็แม่นย่างนำหลังเลยพี่น้องเนาะ เฮามีอยู่สองวักนะวักเฮาสิเอาขึ้นวักเหนือพี่น้องเฮามากินหญ้าอยู่วักเหนือนะ นาเฮาแม่นล้อมโหไว้สองบ่อนคนละพะทางอะนะพี่น้อง
เฮาก็ป้องโง่มาเฮานี่พี่น้องเฮาสิปล่อยไว้ในนี่นะ โหอ้อมเนาะ
อันนี้สิเป็นวักทางเหนือวักที่สองเนาะเฮาก็ มาไขโหปะไว้ให้มันเฮาเองมันนะเพิ่นก็สิย่างเลาะกินหญ้านำทางเนาะโง่เฮากว่าสิฮอด ก็ได้
โง่เฮา
บาดนี้เฮาก็มาเกี่ยวข้าวอยู่หน้าอ้ายพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดแล้วนะหน้าป้าเนาะ ตอนนี้แม่นข้าวหน้าเฮายังไม่ทันสุกพี่น้องเฮายังไม่ทันเกี่ยวก็มาเกี่ยวซอยเพิ่นก่อนเนาะ หน้าอยู่คือเดียวอะนะพี่น้องเฮามาเลี้ยงโง่ปล่อยโง่ไว้แล้วก็มาเกี่ยวข้าวนำเพิ่นนะ อันนี้คือพี่ของเฮาเนาะพี่น้องแม่อ้ายเฮานะ บ้านเฮาสิเอิ้นว่าพี่เนาะ เว้าเข้าใจง่ายๆก็คือพี่สะใภ้หั้นแหละเนาะ ตอนเทงมาเฮาหลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วเฮาก็สิขึ้นกินข้าวนะพี่น้องเฮาก็มา แวะเอาผักสะแงะหน้าอยู่ในเฮือหน้านี่นะพี่น้องเนาะบ่อนที่เฮาเกี่ยวข้าวนี่แหละพี่เพิ่นว่าเอาขึ้นกินกับส้มมะขามพี่น้องเฮาสิกินส้มมะขามหลังจากที่กินข้าวยาแล้วนะ ภาพบรรยากาศมื้อนี้ก็สิครึ้มๆเนาะพี่น้อง เฮามาเกี่ยวข้าวกะ มีทั้งตัวเขียวมีทั้ง ตัวแก่แล้วนะข้าวก็มีหลายแนวข้าวเนาะเฮาก็เกี่ยวตัวที่มันสุกแล้วนะ ตัวที่เฮามาเกี่ยวนี่มันข้าวหน้าโคกพี่น้อง ข้าวหน้าบ้านยังไม่ทันสุกเนาะ และนี่ก็คืออาหารเที่ยงของเฮาพี่น้องเนาะ ตอนเที่ยงมื้อนี้กินข้าวกับอาหารนะ แกงนกเสื้ออันยอดนางแค้นพี่น้องเสื้ออันโพซานพร้อมเนาะแล้วก็มีส้มผักนะ
งาเผาตัวนี้ก็ตกเลย
แกงฮ้อนๆเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อ หลังจากที่กินข้าวยาแล้วเฮาก็มาจี้แมงมันพี่น้องแมงมันนี่แม่นเฮาเอาระหว่างที่เกี่ยวข้าวพี่น้องเนาะ เฮาเห็นแล้วเฮาก็ไล่จับเอาได้ประมาณนี้เลยนะไม่ได้หลายเลยเนาะ จี้สุกแล้วก็มากินพี่น้องบัดนี้อื้อหือแมงมันพี่น้องรู้จักบ่อยู่ตามเฮอหน้านะเวลาเฮาเกี่ยวข้าวไปเฮาจะเห็นนะก็มีแต่กระแตนพร้อมเนาะพอกินอยู่ได้พี่น้องนะถ้าหากว่าได้หลายเอามาโก้มาป่นก็แซ่บเนาะแล้วแรงแล้วง่ายย้อนนะอันนี้ เฮาได้น้อยเฮาก็เลยจี้กินซื่อๆพี่น้องเนาะรสชาติก็ถือว่าพอกินนะ แล้วเฮาก็มาเบิ่งป้าเฮาพามากระบกพี่น้องเนาะเพิ่นก็ เก็บมากระบกผ้าคือเดียวนะพี่น้องหน้าๆเพิ่นก็มีกระบกมากระบกหลายกกอยู่เนาะ ผู้เฒ่าอยู่ทางบ้านเฮากับเพิ่นก็เวะเพิ่นก็ มีมีเลยพี่เลยพี่น้องเอ้ย ยามว่างเพิ่นก็พามากระบกเพราะพอได้ เงินซื้ออันยาแคล้วมะเนาะ พอได้ซื้อแนวกินเสื้อป้าอะนะนี่มากระบกเพิ่นก็ ป้าเฮาก็แอ่นเป็นเป็นนะพี่น้องเนาะทางว่ามื้อสามีมาเพิ่นก็จะแอ่นเรื่องนั้นเรื่องนี้นะก็พ่อพังเนาะพ่อแอ่นเพิ่นอยู่ เดี๋ยวมาพังเสียงป้าป้าของเฮาพี่น้องเนาะเพิ่นพามากระบกนะ
ผู้พุ่นน่ะ
หุ่นดานม่นพู
อือฮึ
หุ่นสันห้อยพระบาทนั่นเด เราเห็นแล้วบอกห้อยพระบาท เดี๋ยวนี้เขาเอ็ด
ไปคือๆนึงไปแถวห้วยเตยนี่นึง
เขาเอ็ดวงไปเลยเชื่อแล้วเดี๋ยวนี้มันมีเห็นห้อยล่ะ แต่ก้าวท้องห้อยพระบาทชดๆแล้วนี่
อืม พี่เลือพระบาท
ห้อยคนตะเก้านั่น
เออ
ห้อยสามสะอ่างสามช่ออันเด
เอาใหญ่ๆนี่นะ
อืม เฮานอนกับพอดีก็โตแล้ว
เห็นเขาถ่ายรูป
ชุดโดชุดตีน
ติดแต่รูปได้เขาถ่าย
เนาะ ว่านี่ได้อจ้ะ หมูสามช่อมัดสิบหกชงพันสิบหกชงคือกระว้าวนี่กระว้าวนั้น
อืม
เอาเลย
ได้ยินแล้วบ่พี่น้องเสียงป้าป้าของสามีนะเพิ่นเว้าพื้นเรื่องการไปผู้ไปดานไปป้าพุ่นนะเพิ่นเว้าเรื่องห้อยพระบาทแต่เก่าเก่าเพิ่นเนาะเฮากะ มีฮู้เพิ่นเลยนะเห็นแต่รูปที่เขาถ่ายมาเนาะ อันนี้เป็นมากระบกที่เพิ่นผ้าได้นะทุกคน ต่อมาแม่นเฮามากินตำข้าวปุ้นพี่น้องเนาะพี่เฮาตำข้าวปุ้นสู่กินนะ ตำเสื้อลูซีนโอ้โหเป็นตาแซ่บอยู่เด้พี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ ตำข้าวปุ้นเสื้อลูซีนเนาะ ทางฝั่งไทยเขาเอิ้นว่าขนมจีนนะบ้านจะมีเอิ้นว่าข้าวปุ้นนะ หลังจากที่กินตำข้าวปุ้นยายแล้วตอนแรกเฮาก็ลงมาเกี่ยวข้าวต่อพี่น้อง
ทางนี้มันเป็นตัวที่เราเกี่ยวในตอนเช้าเนาะ มีข้าวล้มพร้อมนะ ตัวนี้คือข้าวที่มันปกไหม้พี่น้องนี่เนาะยังเขียวอยู่ อันนี้คือกองข้าว
ข้าวที่เดียวข้าวที่เฮาเกี่ยวได้หาก็ได้ประมาณนี้พี่น้องเนาะเฮ็ดกองใหญ่ๆเลยนะเพิ่นนะกะเฮ็ดส่งไว้ประมาณนี้แหละพี่น้องถ้าเบิ่งบัดเกี่ยวแล้วเราได้กองยื้อจำเลยนะเดี๋ยวจะมีสิพาเบิ่งบัดเพิ่นเกี่ยวแล้วจะมีสิพาทุกคนมาเบิ่งอีกรอบนึงพี่น้องเนาะ
เกี่ยวแล้วเรียบร้อยอะโกยแล้วเธอเกี่ยวอะนะ <laughs> หมดข้าวแก่เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโจ๊ะก่อนบาทนี่ครับมาแล้วเฮากับผู้โง่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ย่างเมื่อพี่น้องเนาะกับมีเท่าสองคน
ย่างไปย่างมาเฮาก็มาหาบเป็นเมเฒ่าเฮาพี่น้องเนาะเมเฒ่าเพิ่นหาบแนวกินเมื่อนะเพิ่นได้ทั้งหอยทั้งพี่สางเนาะนักเติบหาบเพิ่นก็เพิ่นหาบมือฮื้อพี่น้องบ้านเฮานี่เนาะเอามือกินแน่นะหอยเพิ่นก็มีแต่หน่วยงามๆพี่น้องเพิ่นงมใหม่ๆคู่มือนะแกงกินนี่แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยแกงหอยขมเนาะหอยจากธรรมชาติงมเอาอยู่ภายหน้าเฮานี่ละ
หาบกระตาหอยพี่น้องเอ้ย
มาฮอดนี้ก็ซึ่งท่าขี่รถพี่น้องเนาะตอนมื้อแม่นลุงเฮาเป็นผู้ผู้ขับรถมื้อนะมาขึ้นรถจากบ่อนที่เฮาลงเช้านี่แหละพี่น้องเนาะรถเพิ่นจอดไว้อยู่พีนะบาดนี้ทีมงานเฮาพอเดียวขึ้นรถพี่น้องเนาะมีทั้งเมมีป้าแล้วก็มีน้องสมพู่นะลูกสาวอ้ายเฮาเนาะแล้วก็ท่านลุงพงเป็นคนขับ
รถมาพบกันอยู่กลางทางพี่น้องต้องถอยขึ้นนะมีทางปิเนาะพี่น้องทางห้อมนะ